สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องสึนามิกันนะคะ จากเอกสารที่เรามีคือสึนามิกำเนิดพลังและพิบัติภัย
ครับผม
เป้าหมายเราก็คืออยากทำความเข้าใจจริง ๆ ว่าสึนามิเนี่ยคืออะไรกันแน่เพราะมันไม่ใช่แค่คลื่นยักษ์แบบที่เราเห็นในหนังเนาะแต่มันคือพลังงานมหาศาลเลยที่แบบเดินทางข้ามมหาสมุทรมาเงียบๆเลยนะคะ
ครับ ใช่ครับ มาแบบไม่รู้ตัวเลย
แต่พอถึงฝั่งนี่สิคะ อือหือ ระเบิดพลังทำลายล้างน่ากลัวมาก ต่างจากคลื่นลมปกติลิบลับเลย
ครับผม ต่างกันเยอะมากครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาทำความเข้าใจปรากฏการณ์ที่ทั้งน่าทึ่งแล้วก็น่ากลัวนี้กันดีกว่าค่ะ เริ่มที่ต้นตอเลยไหมคะ ว่าสาเหตุหลักๆ เลยคืออะไรคะ
ได้ครับ สาเหตุอันดับหนึ่งเลยนะครับ ที่เจอบ่อยสุดก็คือแผ่นดินไหวใต้ทะเลครับ
แผ่นดินไหวใต้ทะเล
ครับ โดยเฉพาะที่ขนาดค่อนข้างใหญ่ ตั้งแต่แมกนิจูด 7.5 ขึ้นไป
7.5 เลยเหรอคะ
ใช่ครับ คือต้องมีพลังงานมากพอที่จะให้พื้นมหาสมุทรนะครับ บริเวณกว้างๆเลยนะ มันถูกดันขึ้นหรือว่ายุบตัวลงแบบกระทันหัน
อ๋อ
นึกภาพง่ายๆ เหมือนเราตบน้ำในอ่างแรงๆ น้ำมันก็จะกระเพื่อมทั้งอ่างใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ นึกภาพออก
อันเนี้ยก็คล้ายกัน แต่มันคือน้ำทะเลปริมาณมหาศาลเลย ที่ถูกดันให้เคลื่อนที่ แล้วก็กลายเป็นคลื่นกระจายออกไปทั่วเลยครับ
โห น่ากลัวเหมือนกันนะคะ ที่แผ่นดินไหวที่อยู่ไกลๆกลางทะเลเนี่ยจะส่งพลังมาถึงฝั่งได้ขนาดนี้ แล้วถ้าไม่ใช่แผ่นดินไหวล่ะคะ มีสาเหตุอื่นอีกไหม
มีครับ มีอีกหลายอย่างเลยครับ อย่างเช่นภูเขาไฟใต้ทะเลระเบิดแบบรุนแรงนะครับ
ภูเขาไฟก็ได้เหรอคะ
ได้ครับ อย่างกรณีดังๆ ก็ภูเขาไฟกรากาตัวที่อินโดนีเซีย ปี 1883 อันนั้นก็ทำให้เกิดสึนามิใหญ่เลย
อ๋อ ค่ะค่ะจำได้
หรืออาจจะมาจากดินหรือหินถล่มครับ แบบถล่มขนาดใหญ่มากๆ
ดินถล่ม
ใช่ครับ เกิดใต้ทะเลเองหรือจากชายฝั่งถล่มลงไปในทะเลก็ได้ ตัวอย่างที่แบบเหลือเชื่อมากๆเลยคือที่อ่าวลิตูยา阿拉สกาปี 1958
ที่阿拉สกาเหรอคะ มีอะไรคะ
มีดินถล่มลงอ่าวครับ แล้วทำให้เกิดคลื่นสูงถึง 500 กว่าเมตร
ฮะ 500 เมตร นี่มันสูงกว่าตึกรถไฟอีกนะคะ
ใช่เลยครับ สูงมาก แล้วก็สุดท้ายก็มีอุกกาบาตตกใส่ทะเล
อุกกาบาต
ครับ อันนี้คือเกิดยากมากๆมากๆ แต่ถ้าเกิดขึ้นจริงนี่ผลกระทบอาจจะรุนแรงระดับโลกได้เลยครับ
โห เข้าใจเรื่องสาเหตุแล้วค่ะ มีหลากหลายจริง ๆ คราวนี้มาถึงตัวคลื่นเองบ้าง ลักษณะเฉพาะของมันนี่มันต่างจากคลื่นลมปกติยังไงคะ เห็นบอกว่าตอนอยู่กลางทะเลลึกนี่แทบไม่รู้สึกตัวเลยเหรอ
ใช่ครับครับ ตรงนี้แหละครับที่ทำให้มันอันตรายมาก คือในทะเลเปิดที่น้ำลึกๆนะครับ คลื่นสึนามิเนี่ยความยาวคลื่นมันจะมหาศาลเลย อาจจะแบบเป็นร้อยๆกิโลเมตร
โห ยาวขนาดนั้นเลย
ครับ แต่ความสูงคลื่นกลับน้อยมาก อาจจะแค่เมตรเดียว หรือบางทีไม่ถึงเมตรด้วยซ้ำครับ
อ้าวเหรอคะ
คนที่อยู่บนเรือใหญ่ ๆ กลางทะเลอาจจะไม่รู้ตัวเลยว่ามีสึนามิผ่านไป แต่ที่น่ากลัวคือความเร็วของมัน
ความเร็ว
มันเคลื่อนที่เร็วมากครับ เร็วระดับเครื่องบินเจ็ตเลยนะ คือ 800ถึง900 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้โห เร็วจริง ๆ ด้วย เหมือนนักฆ่าเงียบเลยนะคะ เร็วแต่แทบมองไม่เห็นแล้ว พอพลังงานมหาศาลนี้มันเคลื่อนที่มาเจอน้ำตื้นๆ ใกล้ฝั่งล่ะคะ เกิดอะไรขึ้นต่อ
ตรงนี้แหละครับ คือช่วงที่มันเผยร่างจริงออกมา คือพอมันเคลื่อนที่เข้าหาน้ำตื้น ความลึกของน้ำที่มันลดลงเนี่ย มันจะไปเหมือนกับเบรกส่วนล่างของคลื่น
อ๋อ เบรกด้านล่าง
ใช่ครับทำให้ความเร็วโดยรวมมันลดลง แต่พลังงานทั้งหมดที่มันสะสมมาตั้งแต่กลางทะเล มันไม่ได้หายไปไหนนะครับ
แล้วมันไปไหนล่ะคะ
มันก็ต้องหาทางออก นึกภาพเหมือนคนวิ่งมาเร็วๆ แล้วจู่ๆต้องมาวิ่งลุยโคลน ตัวช้าลงใช่ไหมครับ แต่แรงมันยังอยู่ มันก็เลยดันมวลน้ำให้สูงขึ้นแทน
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ดันขึ้นข้างบนแทน
ถูกต้องครับ ความสูงคลื่นเลยเพิ่มขึ้นแบบพรวดพราด เลยกลายเป็นเหมือนกำแพงน้ำสูงๆหลายเมตร หรือบางทีหลายสิบเมตรได้เลยครับ
เคยได้ยินเรื่องหนึ่งค่ะว่าก่อนคลื่นยักษ์จะมาเนี่ย น้ำทะเลมันจะลดลงควบไปก่อนเลย อันนี้จริงไหมคะ
จริงครับ อันนี้สำคัญมากๆเลยเป็นสัญญาณเตือนภัยที่ดีมาก เขาเรียกว่าน้ำลง
น้ำลง
ครับ มันเกิดจากบางทีเนี่ยส่วนที่เป็นท้องคลื่นของสึนามิมันมาถึงฝั่งก่อน สันคลื่นมันก็เลยดูดน้ำทะเลออกจากฝั่งไปก่อน
เหมือนทะเลถอยไปเลยเหรอคะ
คล้ายๆอย่างนั้นครับ เหมือนทะเลกำลังกลั้นหายใจ ก่อนจะปล่อยคลื่นลูกใหญ่ออกมา ถ้าเราเห็นน้ำทะเลลดลงผิดปกติแบบฮวบฮาบ ต้องรีบหนีขึ้นที่สูงทันทีเลยนะครับ อย่ามัวแต่สงสัยหรือลงไปดูเด็ดขาด
อันตรายมากๆเลยนะคะเนี่ย แล้วเรื่องความรุนแรงล่ะคะ เราพอจะวัดได้ไหมว่าสึนามิลูกไหนรุนแรงแค่ไหน มีสเกลเหมือนแผ่นดินไหวไหมคะ
ไม่มีสเกลมาตรฐานเป๊ะๆแบบแผ่นดินไหวนะครับ แต่เราจะประเมินความรุนแรงจาก 2 อย่างหลักๆ คือความสูงของคลื่นที่วัดได้บนฝั่งจริง ๆ run up height
Run up height
ใช่ครับ คือดูว่าน้ำมันซัดขึ้นไปบนฝั่งถึงจุดสูงสุดที่ความสูงเท่าไหร่ บวกกับระดับความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง
อ๋อ ดูความเสียหายประกอบด้วย
ครับ ซึ่งก็จะแบ่งคร่าวๆ ได้สัก 4 ระดับครับผม
มีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีเล็ก คือคลื่นสูงไม่เกินเมตรหนึ่ง แทบไม่เสียหายอะไรเลย ปานกลางก็ประมาณ 1-3 เมตร อาจจะพังบ้านไม้ริมหาด หรือสร้างความเสียหายเล็กน้อย
ค่ะ
แล้วก็ใหญ่ อันนี้ 3-10 เมตร อันนี้เสียหายหนักและกว้างขวางอย่างที่เราเห็นในปี 2004 ที่มหาสมุทรอินเดีย หรือปี 2011 ที่ญี่ปุ่น อันนั้นคือระดับใหญ่นะครับ ตึกรามบ้านช่องพังเยอะ
จำได้เลยค่ะ น่ากลัวมาก
ครับ แล้วก็ระดับสุดท้ายคือมหึมา อันนี้คือสูงกว่า 10 เมตร บางที 20-30 เมตร หรือมากกว่านั้น อันนี้คือทำลายล้างแบบราบเป็นหน้ากลองเลยครับ
โห สูงขนาดนั้นเลยเหรอคะ แสดงว่าความสูงคลื่นอย่างเดียวก็อาจจะยังบอกไม่ได้ทั้งหมด ต้องดูพื้นที่ประกอบด้วยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ อันนี้คืออีกจุดสำคัญมาก ๆ ที่ต้องพิจารณาเลย คือลักษณะภูมิประเทศชายฝั่งเนี่ยสำคัญมาก
ภูมิประเทศ
ใช่ครับ ความลาดชันของพื้นทะเลใต้น้ำ รูปทรงของอ่าว ปากแม่น้ำ หรือว่ามีแหลมยื่นออกไปในทะเลไหม พวกนี้มีผล เหมือนกับเป็นเลนส์รวมแสงหรือกระจายแสงเลยครับ
อ๋อ หมายความว่าบางที่อาจจะโดนหนักกว่าที่อื่น
ใช่ครับ บางพื้นที่เนี่ยอาจจะขยายความสูงและความแรงของคลื่นให้เพิ่มขึ้นมหาศาลเลย ขณะที่บางพื้นที่ที่อยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่ อาจจะโดนเบากว่าได้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมในเหตุการณ์เดียวกัน ความเสียหายถึงไม่เท่ากันในทุกจุดที่คลื่นซัดถึงครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ซับซ้อนเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ สรุปแล้วสึนามิก็เป็นปรากฏการณ์ที่ซับซ้อนนะครับ เกิดได้จากหลายสาเหตุ มีพฤติกรรมที่ต่างกันสุดขั้วเลย ระหว่างตอนอยู่ในทะเลลึกกับตอนใกล้ฝั่ง
ค่ะ
แล้วความรุนแรงก็มีหลายระดับมาก ๆ และผลกระทบจริง ๆ ที่เกิดขึ้นณจุดใดจุดหนึ่งเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพภูมิศาสตร์ของที่นั่นเป็นสำคัญเลย
อืม
ทีนี้มันก็มีคำถามที่น่าคิดต่อยอดนะครับ
ค่ะ
คือในเมื่อเรารู้แล้วว่าภูมิประเทศชายฝั่งเนี่ยมันส่งผลต่อความรุนแรงของสึนามิได้มากขนาดนี้ การวางแผนรับมือในแต่ละพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเตือนภัย การสร้างอาหารหลบภัย หรือการกำหนดเขตใช้ประโยชน์ที่ดินต่างๆเนี่ยมันควรจะต้องออกแบบให้แตกต่าง และจำเพาะเจาะจงกับลักษณะความเสี่ยงของแต่ละแนวชายฝั่งนั้นๆ อย่างไรบ้าง เพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุดจริง ๆ แม้ว่าจะอยู่ในภูมิภาคเดียวกันก็ตาม